ต้องมาเสิร์ฟเอง โอเคครับที่นี่เรียกว่าแก่งดินสอนะฮะเป็นพื้นที่อยู่ มาทางเขื่อนปราณบุรี นะครับเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของหัวหินนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้ใหม่มากคนเพียบเลยรับประทาน อาหารท่ามกลางบรรยากาศเสียง น้ำตก มีรองเท้าอยู่ข้างหน้า ติดมานิดนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่เด็กเสิร์ฟนะฮะมีอาหารมาส่งให้นะครับ ลาบ ตีนก่อนเลยครับ เอาตีนกูด้วยเอา <laughs> มาน้ำตกที่น้ำตกนะฮะ ไอ้นี่มันลาบนี่หว่า รสชาติแบบบ้านๆ ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานี้นะครับอากาศร้อนๆนะครับมีเฉาก๊วยชากังลาวมาบริการท่านแล้วนะครับ ใช่เลย
ทำไมไม่พูดสคริปต์มันด้วยอ่ะ
อืม
อะไรวะคุณเคยเห็นต้นเฉาก๊วยอะไรที่มันชอบเปิดอ่ะ
สำหรับท่านใดที่อยากชมต้น
ครับ
ทางเรา มีมาให้ชมนะครับวันนี้ ขอแล้วตก
ต้นเฉาก๊วยอ่ะแล้วก็เข้าสคริปต์ดิ
ต้นเฉาก๊วย ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลชายหาดชะอำนะฮะ หลังจากเราไปเที่ยวแก่งดินสอกันมานะครับ พอวาร์ปก็มาอยู่ตรงนี้เลยทีเดียว ไหนเล่าได้มันมีปมอะไรกับเก้าอี้ชายหาด
นั่งแล้วตกลงไปเลย
ตกลงไปเลย
มันหัก
มันหักมันหักหรือว่าไอ้ผ้าใบมันขาด
ผ้าใบขาด
มันหัก ขามันหักเลย
ผ้าใบตรงนี้ขาด
มันทิ้งตัวมันนั่ง
ขา ขาคน
ขาขาเก้าอี้
อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาที่ชม เรือพ่วงจากชะอำกันนะฮะ อ้าวไม่ยอมมานะฮะยังรักยังยังรักเพื่อนอยู่นะ อันนี้ห่อถุงมานี่เผื่อจะเอากลับบ้าน โอเคครับ หลังจากเล่นน้ำกันมาเหนื่อยๆนะฮะ เราก็มากินอาหารทะเลกันนะครับ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มากครับ จะลองชิมดูนะครับ อืม สดมาก เป็นกุ้ง อันนี้เรียกว่ากุ้งอะไร กุ้งชะอำนะฮะ เนื้อเด้งสู้ฟันมาก อืม
ง่ายๆปังแป้ง
หมึกนี่เพิ่งขึ้นจากทะเลมาเมื่อกี้นี้เลยนะ เค็มนี่เขาเขาย่างย่างเกลือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
อืม
น้ำทะเลล้วน
นะบอกเลยว่าใครใครไม่มานี่พลาดมาก มากินอาหารทะเลต่อ นะครับ วันนี้จะบอกว่าแก่งดินสอเนี่ยเราไม่ได้ไปเล่นน้ำกันเนื่องจากว่า เด็กโคตรเยอะเลย <laughs> ไม่ไหวจริงๆ <coughs> และแก่งมันนิดเดียวเองไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก นั่นแหละครับก็เลยไม่ได้ไปเล่นน้ำกัน โอเคจบดีมากินอาหารทะเลต่อ
เพราะว่าเนาะ
และนี่คือเหตุการณ์ หลังจาก พายุได้ผ่านพ้นไปนะฮะ นี่น้องเขาเอาถุงมาใส่ไว้ให้เผื่อกินไม่หมดแล้วห่อกลับบ้าน กินข้าวเสร็จก็มากินหวานนะครับนี่เรามีไอศกรีม อีตี้ ไม่ใช่
เอเต้
มาถึงเวลาชิมแล้วครับ เราเอาง่ายๆก่อนเราน้ำตาลนะฮะ อื้อหือ ฉ่ำนะครับเดี๋ยวเรา แต่งๆไว้หน่อย นี่ดูเหมือนเดิม เนียน อ่ะต่อไปครับเป็น choco banana อ๋อไม่ใช่ เนยกับกล้วยเฉยเอ้ยเนยกับช็อกโกแลต นี่ ต้องเขย่าเขย่าอย่างนี้เลยนะ คือคือว่ากูเอากูเอาส้อมเขาใช้หมดเลย <laughs> ต่อไปนะครับเป็น choco banana อืม ตอนแรกนึกว่าจะเอากล้วยวางไว้บนนี้เลยไม่เป็นไรเราอย่างนี้ได้ นะ และส้อมอันนี้ก็เป็นของกูอีกเหมือนกัน อื้อหือ ฟินแล้วครับวันนี้หลังจากเล่นน้ำมาเหนื่อยๆ ไปลุย